บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าไม่ลืมคุณ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่สี่สิบเก้า ข้อสิบสามถึงข้อสิบแปดนะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเก้าข้อสิบสามถึงข้อสิบแปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า โอ้ ฟ้าสวรรค์เอ๋ย จงร้องเพลงเพราะความชื่นบานโอ้ แผ่นดินโลกเอ๋ย จงลิงโลเถิด โอ้ภูเขาเอ๋ย จงเปรมปรีร้องเพลงเพราะพระเจ้าได้ทรงเล้าโลมชนชาติของพระองค์แล้ว และจะทรงเมตตาแก่คนของพระองค์ผู้ที่ถูกข่มใจ แต่สิโยนกล่าวว่าพระเจ้า ได้ทรงละทิ้งข้าพเจ้าแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทรงลืมข้าพเจ้าเสียแล้ว ผู้หญิงจะลืมบุตรที่ยังกินนมของนาง และจะไม่เมตตาบุตรจากครรภ์ของนางได้หรือ แม้ว่า คนเหล่านี้ยังลืมได้กระนั้นเราก็จะไม่ลืมเจ้า ดูเถิด เราได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเรา กำแพงเมืองของเจ้า อยู่ต่อหน้าเราเสมอ ผู้ก่อสร้างเจ้าก็เอาชนะผู้ทำลายเจ้า และบรรดาผู้ที่ทำให้เจ้าถูกทิ้งร้างก็ออกไปจากเจ้า จงเงยหน้าเงยตาขึ้นดูรอบๆ เขาทั้งหลายชุมนุมกันเขาทั้งหลาย มาหาเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ตราบใด เราจะสวมเขาทั้งหลายไว้หมดอย่างเครื่องอาภรณ์ เจ้าจะผูกเขาไว้อย่างเจ้าสาวประดับอาภรณ์ คุณผู้ฟังครับขอบเขตงานรับใช้ของอิสยาห์นั้นระบุไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ นิมิตของอิสยาห์บุตรชายของอามอส ซึ่งท่านได้เห็นเกี่ยวกับยูดาห์และเยรูซาเล็มในรัชกาลของอุซียาโยธามอาหัสและ เฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์นะครับถึงแม้ว่าพันธกิจส่วนใหญ่ที่อิสยาห์ทำจะอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มและยูดาห์ แต่ก็กินเวลายาวนานหลายสิบปีภายใต้การปกครองของกษัตริย์สี่พระองค์ เจ เอ มาร์ตินได้อธิบายไว้ในหนังสืออธิบายความรู้พระคัมภีร์ว่าอิสยาห์รับใช้อย่างน้อยห้าสิบแปดปี จากปี เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นปีที่กษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์ จนถึงปี หกร้อยแปดสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นปีที่กษัตริย์เซนาเคอริบสิ้นพระชนม์ คุณผู้ฟังครับชื่ออิสยาห์มีความหมายว่าพระเยโฮวาทรงเป็นความรอดซึ่งเหมาะสมกับท่านเลยทีเดียวเนื่องจากในงานเขียนของท่านมีคำพยากรณ์มากมายเกี่ยวกับพระเยซูพระผู้ช่วยรอดพระราชกิจของพระเยซูนั้นก็ปรากฏอย่างชัดเจนในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่ห้ากล่าวว่า แต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเราทั้งหลายท่านฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่านที่ท่านต้องฟกช้ำนั้น ก็ให้เราหายดี ในสมัยตอนที่ฉันยังเป็นเด็กฉันชอบสะสมสแตมป์ และเมื่ออากงได้ทราบถึงงานอดิเรกของฉัน ท่านก็เริ่มเก็บสแตมป์จากจดหมายในที่ทำงานของท่านทุกวัน เมื่อใดก็ตามที่ฉันไปเยี่ยมพวกท่านอากงก็จะมอบซองจดหมายที่เต็มไปด้วยสแตมป์สวยงามหลากหลายแบบให้กับฉันท่านบอกฉันครั้งหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าอากงจะยุ่งอยู่ตลอดเวลาแต่อากงก็ไม่เคยลืมหนู อากงไม่ได้แสดงความรักอย่างโจ่งแจ้ง แต่ฉันสัมผัสถึงความรักของท่านได้อย่างลึกซึ้ง เช่นเดียวกันพระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ต่ออิสราเอลด้วยวิธีการอันล้ำลึก อย่างหาที่สุดมิได้เมื่อพระองค์ทรงตรัสว่า เราก็จะไม่ลืมเจ้า ประชากรของพระองค์ได้คร่ำครวญที่ต้องทนทุกข์ในบาบิโลนเนื่องจากการกราบไหว้รูปเคารพและการไม่เชื่อฟังในอดีต มีถ้อยคำตอนหนึ่งในพระวจนะกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทรงลืมข้าพเจ้าเสียแล้ว แต่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงสัญญาว่าจะให้อภัยและ จะฟื้นฟูพวกเขา พระเจ้าทรงตรัสกับประชากรของพระองค์ว่า เราได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเรา ดังที่พระองค์ตรัสไว้กับเราในวันนี้เช่นกัน ขณะที่ฉันได้ใคร่ครวญถึงคำยืนยันของพระองค์นั้น มันได้ย้ำเตือนฉันอย่างลึกซึ้งถึงพระหัตถ์ที่มีรอยตะปูของพระเยซู ซึ่งได้เหยียดออกด้วยความรักเพื่อเราและเพื่อช่วยเราให้รอด เช่นเดียวกับสแตมและคำพูดอันอ่อนโยนของอากง พระเจ้า ก็ได้ทรงยื่นพระหัตถ์แห่งการให้อภัย เพื่อเป็นเครื่องหมายนิรันดร์แห่งความรักของพระองค์ เพราะฉะนั้นขอให้เรา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของพระองค์ พระองค์จะไม่มีวันลืมเราแม้แต่วันเดียว และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณได้รับการย้ำเตือนอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าไม่เคยลืมคุณ และ ความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของพระองค์ได้มอบความหวังและความมั่นคงในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณอย่างไรบ้าง มาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคง และการทรง สถิตของพระองค์ที่มีอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ และทรงสัญญาว่าจะไม่มีวันลืมและจะไม่มีวันทอดทิ้งข้าพระองค์ จึงอธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
หากวันนี้ มีเรื่องที่ทำให้ใจไว้หวั่น มองไปที่ใด ไม่เจอความหวัง ยังไม่เห็น มีทางออกกังวลและคิดวุ่นวาย ในบางครั้ง เราอาจหลงลืมอะไรมากมาย แต่พระสัญญาที่ทรงตรัสไว้ โลกจะหมุนไปเท่าไรเป็นจริงเหมือนเดิมเสมอ พระองค์ไม่ลืม จะไม่ทอดทิ้ง และไม่ไกลห่าง ต่อให้วันนี้ต้องเจอพายุในเส้นทาง พระองค์จะจับ มือเราไว้ ท่ามกลางปัญหา จะทรงมีหนทางให้ก้าวไป ให้เรานั้นเชื่อวางใจ ไม่ว่านานแค่ไหน พระเจ้าไม่เคยลืมพระสัญญา ต่อจากนี้ อาจจะต้องเจอเรื่องราว มากมาย แต่พระสัญญาไม่เคยจางหาย เป็นความหวังของหัวใจจะทรงรักเราเสมอ พระองค์ไม่ลืม จะไม่ทอดทิ้ง และไม่ไกลห่าง ต่อให้วันนี้ต้องเจอพายุในเส้นทาง พระองค์จะจับ มือเราไว้ ท่ามกลางปัญหา จะทรงมีหนทางให้ก้าวไป ให้เรานั้นเชื่อวางใจ ไม่ว่านานแค่ไหน พระเจ้าไม่เคยลืมพระสัญญา พระองค์ไม่ลืมจะไม่ทอดทิ้ง และไม่ไกลห่าง ต่อให้วันนี้ต้องเจอพายุในเส้นทาง พระองค์จะจับ มือเรา ไว้ ท่ามกลางปัญหา จะทรงมีหนทางให้ก้าวไป ให้เรานั้นเชื่อวางใจ ไม่ว่านานแค่ไหน พระเจ้าไม่เคยลืมพระสัญญา ไม่ว่านานแค่ไหน พระเจ้าไม่เคยลืมพระสัญญา